สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง AMN-lover ช่องคนชอบดูอนิเมะอ่านมังงะและอ่านนิยาย วันนี้ผมจะมาแกะกล่อง แผน ntr แฟนรุ่นพี่แค่นี้ต้องชำระ เล่มหนึ่งนะครับ Special Set นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ ผมเพิ่งได้เมื่อกี้ เดี๋ยวผมก็จะลงหลังจากที่ผมทำคลิปอ่าแกะกล่องเสร็จนะแกะกล่องของ อ่า ห้องเรียนเฉพาะยอดคนเสร็จนะครับ ผมก็จะแกะนี้ทันทีนี่ นี่ เดี๋ยวนะ อ่า ตื่นเต้นเนี่ยเรา นี่ก็เป็นหนึ่งในนี้อ่ะผมเคยอ่านเว็บโนเวลอยู่นะ ผมก็ชอบนะ เรื่องนี้สนุกดี นะ เมื่อกี้มันไม่โฟกัสอ่ะอ่ะนี่แกะกล่องเสร็จแล้ว อ่าเรามาแกะกันก่อนนะครับ นี่โอ้ยนะ เอาอีกละ เดี๋ยวนะ เฮ้ยผมลื่นอ่ะ นี่อ่า นี่ ปกพิเศษนะครับ พร้อมกับ นี่ พร้อมกับ Short Story นะครับ ซึ่งเดี๋ยวทุกครั้งที่ผมอ่านจบแล้วก็ผมอ่าน Short Story แล้วผมก็จะมาทำอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ เพราะว่าผมผมรู้เอ่อรู้ว่าทุกคนหลายหลายคนก็ไม่ได้ไม่ได้จัด Short Story มาเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยจะอ่านให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ผมก็ซื้อมาแล้วผมก็อยาก ให้ทุกคนรับรู้เหมือนกันนะหมายถึงรับรู้ว่าแบบเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่อันนี้ก็เป็นนี่ผมเดี๋ยวผมจะแกะซีลนะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะขายใครเหมือนกันแล้วผมก็ถ้าสมมติผมไม่แกะมาแล้วผมจะเก็บยังไงจริงไหมล่ะครับอ่านี่ นี่ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าก็แพงไปก่อนสำหรับสองร้อยบาทนะครับ นี่ อ่ะนี่เป็นไง โอ้ดีอ่ะต่อมาเดี๋ยว อันนี้ก็เซตนี้ก็อย่าลืมบอกราคานะ ผมก็หมดไปทั้งทั้งหมดเก้าร้อย เอ่อเท่าไหร่นะเก้าร้อยสามสิบห้าบาทนะครับนี่อ่าเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเลยนะครับ นี่วิธีแกะนะ ผมว่าแนะนำก็คือแกะตรง มุมนะครับ ที่มันมีมีตรงกระดาษหนาๆนะ ตรงนี้ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวผมแกะแกะตรงนี้นะผมผมก็ไปรอเดี๋ยวผมเอาออกก่อนแล้วกันนะ เพื่อความสะดวกสบายของผมนะ อ่ะ นี่ได้ละ เพราะผมกลัวว่าถ้าเกิดผมแกะในกล้องแล้วเดี๋ยวมือมันลื่นนะครับ ไปโดนนะครับอ่า นี่อ่า short story นี่เดี๋ยวผมก็จะทยอยอ่านทีละเรื่องให้ทุกคนฟังนะครับ แต่ว่าหนึ่งส่วนใหญ่ก็คือหนึ่ง หนึ่งเรื่องเนี่ยก็จะมีประมาณสาม part นะครับ ซึ่งผมก็จะลงทีละ part นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อ่านของ My Hero เสร็จแล้วแต่จะว่าไปผมก็อ่านให้ทุกเออผมก็เคยเรียกว่าอะไรนะครับ ผมก็เคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูปกพิเศษกันก่อนนะครับปกนี้ปกพิเศษก็เป็นนางเอกของเรื่องนี้นะ ผมว่าน่ารักดีนะครับ <laughs> พูดเร็วไปไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาดูปกธรรมดากันก่อนนะครับ นี่ อ่า อ่า ปกธรรมดาก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ย โอ้โห เขาจำเลย <laughs> เออจะว่าไปเรื่องนี้มันจะไม่ใช่แบบแนวสกูลแบบมเอ่อมต้นหรือว่ามปลายนะครับ อันนี้จะเป็นแบบมหาลัยนะครับ ซึ่งก็เอ่อคนละแนวกับหลายๆเรื่องนะครับ ที่ส่วนใหญ่จะเป็นมปลายนะครับ นี่ ก็จะให้ดูภาพข้างในนะครับ เป็นการแกะกล่องพร้อมกับพรีวิวไปในตัวนี่ พี่รุ่นพี่เขาน่ารักจริงๆเลยนะครับ นี่ อ๋อ เดี๋ยวนะ มันภาพติดกันปะเนี่ย เอ๊ะ อ่ะ อ๋อ ติดกันอย่างนี้ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวละครนะครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นแต่ละตัวนะครับ นี่ ก็เป็นอันนี้ก็คือคนที่ เอ็น ที อาร์ แฟนของพระเอกนะครับ ส่วนคนนี้ก็คือ อ่า ถูก เอ็น ที อาร์ ใช่ไหม พูดถูกไหม ก็คือ อันนี้ก็คือ เอ็น ที อาร์ กัน ส่วนอันนี้ก็คือเป็นพระเอกกับนางเอกนะครับ ทั้งพระเอกก็คือนางเอกก็เป็นรุ่นพี่นะครับ นี่ อ่า นะ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับแผน เอ็น ที อาร์ แฟนรุ่นพี่แค้นต้องชำระนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ถึงราคามันจะแพงไปหน่อยก็เถอะนะ ผมว่าราคามันก็โหดอยู่นะ เอาเรื่องเลยแหละ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน นี่ ผมก็เก็บไว้ตอนนี้ก็ได้ประมาณเกือบๆหลายหลายเรื่องนะ เดี๋ยวให้ดู เจ็ดแปดเรื่องนะ เดี๋ยวผมจะทยอยอ่านทีละเรื่องนะ ถ้าผมว่างนะครับ นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการแกะกล่องนะครับ ผมจะไม่ได้พูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องนะครับ พอทุกคนก็หลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ก็คือเป็น เอ็น ที อาร์ กันไป เอ็น ที อาร์ กันมานะครับ อ่าน อ่าน เผื่อใครไม่รู้อ่านเดี๋ยวผมอ่านเรื่องย่อให้ฟังนะครับ ก็คือเอ่อ อิชิกิยูนะครับ รู้สึกช็อกเพราะถูกแฟนตัวเองนอกใจไปมีกิ๊กกับรุ่นพี่ จึงตัดสินใจชวนโทโกะนะครับ แฟนของรุ่นพี่ให้มาเป็นกิ๊กกัน และโทโกะก็เสนอแผนการล้างแค้นนะครับ อันแสบ สันขึ้นมาแทนกับกลยุทธ์ที่ทำให้ยูกลายเป็นชายสุดป๊อปของสาวๆนะครับ อืม ผมบอกเลยเด็ดจริงๆเรื่องนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทำการทำคลิปต่อไปของผมนะครับ ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อืม